สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านผวานิมนต์พระทำพิธีโบราณหลังมีข่าวลือว่าจะเอาอีก 20 รายมาแทนที่เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านชุมชนวัดป่าลานคำตำบลแม่ตำป่าลานอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาต่างผวากับเหตุการณ์การเกิดอุบัติเหตุรถชนกันมีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องและล่าสุดมีข่าวลือไปทั่วว่าผีเจ้าอีก 20 รายมาแทนที่ตรงบริเวณถนนพหลโยธินสายพะเยาลำปางหรือแยก100ไร่ตุงแดงหรือแยกจุดกลับรถหน้าตลาดป้าไหมชุมชนวัดป่าลานคำจนชาวบ้านในชุมชนผวาพากันนิมนต์พระสงฆ์เกจิดังมาทำพิธีเข้าเบิกสวดถอนมาทำพิธีเพื่อปัดเป่าไล่ผีสัมภเวสีเร่ร่อนหรือผีที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุที่เกิดบริเวณแยกมรณะ100รายแห่งนี้ได้ไปผุดไปเกิดและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านในชุมชนจนชาวบ้านต่างพากันทำเครื่องรางของขลังตะแหลวข้าวสารน้ำขมิ้นส้มปล่อยได้สายสิญจน์ทรายเข้าร่วมทำพิธีพระสงฆ์เข้าเบิกสวดถอนเพื่อให้พระสงฆ์สวดมนต์ให้เกิดพลังต้านและขับไล่ดวงวิญญาณผีตุงแดงหรือสัมภเวสีให้หลีกหนีพ้นและไปผุดไปเกิดตามความเชื่อของชาวล้านนาที่มีมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันโดยพิธีเข้าเบิกสวดถอนจะมีชาวบ้านมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากโดยพิธีจะทำเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นซึ่งเป็นเวลาของผีเริ่มตั้งแต่ 20 นาฬิกาไปจนเสร็จสิ้นพิธีจะมีการตีฆ้องกังสดาลและมีการหว่านข้าวสารทรายขับไล่ผีตามจุดต่างๆที่เชื่อว่ามีผีอาศัยอยู่หรือบริเวณรอบบ้านเรือนด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ